สวัสดีครับ วันนี้ของที่บ้านที่อาจมีราคานำเหรียญ เป็นเหรียญของหลวงพ่อกั่นวัดพระญาตินะครับ เรียกว่าเหรียญเสมา รุ่นมงคลลาภปีสองห้าสามหกก็เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาภายหลังนะครับ หรือเรียกกันว่าเหรียญย้อนยุค เหรียญจะมีสร้างย้อนยุคขึ้นมาหลายปีนะครับ แต่ปีสองห้าสามหกก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมในการอของนักสะสมนะครับในการเล่นหา เดี๋ยวมาดูลักษณะโดยรวมของเหรียญก่อนนะครับ เหรียญก็จะเป็นทรงเสมาจ่อห่วง ตรงกลางก็จะเป็นแกะพิมพ์เป็นหลวงพ่อกั่นนะครับ นี่ครับ ตรงกลางแกะพิมพ์เป็นหลวงพ่อกั่นแล้วก็จะมีรายละเอียด ด้านบนจะบอกพศไว้นะครับสองห้าสามหก ด้านขอบเหรียญจะมีตัวหนังสือบอกว่าหลวงพ่ออุปัชฌาย์นะครับ แล้วก็กลั่นนะครับ วัดพระญาติ เหรียญที่นำมาให้ชมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวออกผิวไฟสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมให้ดูขอบข้างเหรียญ อันนี้คือขอบด้านข้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะมีข้อความบอกไว้ด้านบนเลยครับ ว่ามงคลลาภนะครับ มงคลลาภแล้วก็เป็น ยันนะครับ แล้วก็เป็นอักขระ อักขระแล้วก็ยันนะครับผม ด้านล่างสุดจังหวัดอยุธยานะครับ อันนี้สังเกตจะเห็นเหมือนเป็นวงเดือนนะครับ ก็เรียกกันว่าบล็อก วงเดือนนะครับ เป็นเหรียญที่ น่าบูชานะครับ เพราะว่าจัดเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์สูง ทั้งโชคลาภเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย ก็มีมากเช่นเดียวกันถือว่าครบทุกด้านครับ ราคาเช่าหาปัจจุบัน อยู่ที่หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันกว่าบาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็ความสมบูรณ์ของเหรียญ ที่สำคัญก็คือผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะครับ เป็นความพึงพอใจระหว่างกันทั้งสองฝ่าย จัดว่าเป็น เหรียญดีที่น่าบูชาครับ ท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆช่วยติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และเดี๋ยวถ้าได้วัตถุมงคลของสะสมใหม่ๆมาก็จะมาทำเป็นคลิปให้พี่ๆรับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ